พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนมีรถกระบะคันหนึ่งครับบรรทุกของมาเต็มคันรถเลยครับทีนี้เนี่ยระหว่างทางทำเก้าอี้กระเด็นตกลงมาครับตกลงมาใส่รถจักรยานยนต์ที่กำลังขับขี่ตามมาเกือบมุดเข้าไปอยู่ใต้รถสิบล้อเลยครับนิดเดียวเองนะฮะ รถจักรยานยนต์คันนี้ล้มลงบนถนนราชพฤกษ์ก่อนที่คนขับรถปิกอัพเนี่ยจะหลบหนีไป โดยผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าตัวใครมีเบาะแสใครมีข้อมูลช่วยหน่อยตั้งรางวัลนำจับให้ ห้าพัน บาทครับ คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะครับนี่ฮะล่วงมาแล้วครับแล้วก็กระเด็นใส่รถจักรยานยนต์เนี่ยฮะ นิดเดียวครับ รถบรรทุกที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยนิดเดียวจริงๆครับ โลกออนไลน์ตามหารถกระบะมักง่ายคันนี้ครับทำเก้าอี้หล่นจากรถแล้วก็กระเด็นไปโดนรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาตามหลังครับ ทำให้รถเนี่ยคว่ำคนขับนี่กระเด็นครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่านิดเดียวจะเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกแล้วนะครับ โดยคลิปดังกล่าวนี้ผู้เสียหายซึ่งเป็นชายที่ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยได้โพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าใครที่ใครก็ตามที่สามารถตามหารถกระบะตามภาพหรือมีภาพจากบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุเนี่ยให้ติดต่อมาหน่อยจะมีรางวัลนำจับให้ ห้าพัน บาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนราชพฤกษ์ขาออกนะครับจากทางแยกต่างระดับบางหว้ามุ่งหน้าไปถนนบรมราชชนนีครับหลักกิโลเมตรที่หกแขวงบางแวกเขตภาษีเจริญช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา หลังจากเกิดเหตุครับคนขับรถกระบะที่บรรทุกเก้าอี้มาเนี่ยปรากฏว่าหลบหนีไป คนขับรถจักรยานยนต์ผู้เสียหายยังได้โพสต์ภาพตั้งแต่อยู่บนรถพยาบาลแล้วก็มีภาพฟิล์มเอ็กซเรย์ขาและข้อเท้า พร้อมกับระบุไว้ว่าข้อเท้าอาจหักและอาจต้องผ่าตัด ขณะที่โพสต์ล่าสุดครับก็โพสต์บอกว่าได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วจะทำการตามหาคู่กรณีต่อไปครับ ซึ่งในโพสต์ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากนะครับมาให้กำลังใจกันจำนวนมากส่วนใหญ่ก็มองว่ามีคลิปภาพเป็นหลักฐานชัดเจนเนี่ยไม่น่ายากครับน่าจะตามตัวได้ขณะที่บางส่วนก็มองว่าคนขับรถกระบะนี้ประมาทมากบรรทุกของมาเต็มหลังรถแต่ก็ไม่เอาผ้าคลุมหรือว่าเอาเชือกรัดทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนนะครับ